แพทริเซียอวดหุ่นล่าสุด ท้องเบบี๋เริ่มมา ออร่าว่าที่คุณแม่จัดเต็มสุดๆ เป็นว่าที่คุณแม่ที่ยิ่งท้องก็ยิ่งสวยสำหรับนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ด ที่ตั้งท้องลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางคุณสามีโน้ตวิเศษก็ดูแลเป็นอย่างดี แถมยังถ่ายคลิปต่างๆ มาลงให้แฟนคลับดูไม่ขาด แต่งานนี้กลับถูกชาวเน็ตบางรายเข้ามาคอมเมนต์ทักทำไมท้องของสาวแพทริเซียดูโตเร็ว ท้องเริ่มออกแล้ว จนถามกันว่าเจ้าตัวนั้นท้องได้กี่เดือนแล้ว บางรายยังสงสัยอีกว่า เพิ่งแต่งงานทำไมท้องโตเร็วจัง ขณะที่แฟนคลับอีกด้านก็เข้ามาโต้กลับ ทั้งคู่แต่งงานกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว จะท้องก็ไม่แปลก ล่าสุดสาวแพทริเซียก็ออกมาเคลื่อนไหวโดยการออกมาโพสต์ภาพหุ่นล่าสุดที่ท้องเบบี๋เริ่มมาแล้ว เริ่มนูนออกมาให้เห็น นอกจากนี้ยังโพสต์ภาพลงไอจีสตอรี่เป็นภาพที่เจ้าตัวอยู่ที่สนามบินและนั่งในเก้าอี้สำหรับคนท้อง ขณะที่เพื่อนๆดาราและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างคับคั่ง หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ